MGZS 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมการเปลี่ยนแปลงทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ภายนอกของ MGZS 2026 โดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ต ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่มีความเฉียบคม พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดเส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ MGZS 2026 ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเน้นความกว้างขวางและสะดวกสบาย มาพร้อมเบาะหนังคุณภาพดีแผงคอนโซลล้ำสมัยพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องชาร์จ USB ครบทุกตำแหน่ง ในด้านสมรรถนะ MGZS 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 114 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น มีระบบช่วงล่างที่ได้รับการพัฒนาเพื่อการทรงตัวและการเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น เหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล MGZS 2026 ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ด้วยระบบ MGiSMART ที่รวมฟังก์ชันอัจฉริยะเช่นระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน 360 องศา ราคาของ MGZS 2026 เริ่มต้นประมาณ 629,000 บาททำให้เป็นรถ SUV ที่คุ้มค่าและเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ทันสมัย ปลอดภัยและราคาเข้าถึงได้ MGZS 2026 คือคำตอบที่ลงตัวสำหรับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความครบครันในทุกด้าน